ถ้าหนิงจะพูดถึงอาหารเสริมสักหนึ่งตัวนะคะตัวแรกที่หนิงขาดไม่ได้เลยก็คือรองโยเจลีหรือว่านมพึ่งเม็ดนี้นะคะตัวนี้เองเนี่ยทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทางานหนักมากพักผ่อนน้อยเรามีความเครียดสะสม,มก็จะนอนไม่หลับหลับไม่สนิทนก็จะป่วยง่ายหนิงถึงเลือกนมพึ่งเพราะในนมพึ่งเม็ดเดียวเนี่ยนะคะมันอุดมไปด้วยโปรตีนวิตามินแร่ธาตุมีเทนเอชช่วยในยเรื่องของการฟื้นฟูนฟนบํารุงร่างกายปรับสมดุลฮอร์โมนไม่แก่ง่ายนอนหลับดีขึ้นหลับ ลึกเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความสดชื่นช่วยลดอาการปวดหัวการเป็นไมเกรนและภูมิแพ้ผิวพรรณของเราก็จะเป็นปั่งสดใสดูอ่อนเยาว์กว่าไวคือยาอายุวัฒนตะตาร์โอลเจอรี่มีเยอะแยะมากมายในท้องตลาดหนิงเลือกทานของ Life. ออสเ a ล l ลียเพราะเขาเนี่ยมีโดสนมพึ่งสูงสุดในท้องตลาดไม่ผสมแป้ มีเอกสารางานวิจัยยืนยันได้รับออยไทยอยออสเตรเลียรับรองว่าดีต่อสุขภาพองค์รวมของร่างกายทั้งหมดเราต้องกินอาหารให้เป็นยาแต่อย่ากินยาเนี่ยให้กลายเป็นอาหารของเราค่ะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ